ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปิดตำนานพี่ศรีจอมแฉยังเหลืออีก 5 นักร้องตัวตึงมีใครบ้างเช็คชื่อที่นี่เลยก็ตามที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้นะครับคำว่านักร้องนะครับก็คือเป็นนักร้องเรียนเนี่ยครับก็นะครับตัวตึงๆเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยคงมีไม่กี่คนและถ้าพูดถึงนักร้องเนี่ยทุกคนจะต้องนึกถึงศรีสุวรรณจรรยานะครับนักร้องเสียงทองเรียกว่าคนนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับอันดับต้นๆของประเทศไทยที่มีการร้องเรียนมาอย่างยาวนานแต่ล่าสุดตามที่เราทราบนะครับว่าพี่ศรีสุวรรณก็โดนเจ้าหน้าที่เข้าไปรวบในข้อหานะครับไปนะครับข่มขู่ก็คือไปร้องเรียนนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปข่มขู่และไปตบทรัพย์นะครับอธิบดีกรมการข้าวซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันยังเป็นคดีความกันอยู่นะครับเป็นคดีความอยู่ยังมีการต่อสู้ในชั้นศาลนะครับยังไม่ได้สรุปว่าคุณศรีสุวรรณผิดหรือถูกนะครับเพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินตามที่เราบอกนะครับตามที่ผมเคยพูดเสมอว่าวันนี้นะครับเราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาผิดหรือถูกนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินตามรัฐธรรมนูญบอกเอาไว้ว่าใครก็แล้วแต่นะครับคนที่โดนกล่าวหาคนที่โดนตั้งข้อหาคนที่ถูกดำเนินคดีแล้วศาลยังไม่ตัดสินยังถือว่าผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่และเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เรานะครับไปเม้นอะไรว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับว่าถ้าคุณไปเม้น แล้วเขาเกิดฟ้องนะครับว่าคุณหมิ่นประมาทเขานะครับคุณเปิดเผยข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ระวังนะครับหนักนะครับถึงแม้กระทั่งว่าเขาจะถูกตำรวจจับถูกดำเนินคดีแต่เมื่อไหร่ก็ศาลยังไม่ตัดสินแสดงว่าเขายังไม่ได้มีความผิดแล้วคุณไปพูดว่าเขามีความผิดไปยืนยันว่าเขามีความผิดคุณบอกว่าเขาผิดนั่นแหละครับคุณจะโดนดำเนินคดีเองฝากเอาไว้นะครับเพราะล่าสุดที่ผมได้ข่าวมานะครับว่ามีคนนะครับเนี่ยครับที่ไปเม้นเนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยทำความผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไปยืนยันข้อเท็จจริงก็โดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทและนำเอาความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณและก็คุณเจ๋งดอกจิกแล้วก็อดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่มีใครกระทำความผิดนะครับยังไม่มีใครกระทำความผิดยังต่อสู้ในกระบวนการของศาลเพราะศาลยังไม่ตัดสินแต่การที่นำเสนอข่าวว่านะครับมีนะครับการร้องเรียนแบบนี้แบบนี้อันนี้มันใช่แต่เป็นการยืนยันว่าเฮ้ยเขาทำผิดทำผิดทำผิดอันเนี้ยนะครับผมบอกเลยว่าเสี่ยงที่จะโดนดำเนินคดีต้องบอกก่อนนะมันไม่คุ้มหรอกนะครับว่าวันนี้เวลาที่โดนดำเนินคดีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เรานะครับจะเม้นอะไรนะครับหรือแสดงความคิดเห็นอะไรคิดให้ดีๆว่านะครับมันใช่หรือเปล่านะครับมันใช่หรือเปล่าผลสุดท้ายการเม้นของเราถูกดำเนินคดีเองต้องติดคุกเองมันไม่คุ้มหรอกครับปิดตำนานพี่ศรีจอมแฉยังเหลือ5นักร้องตัวตึงมีใครบ้างเช็คชื่อที่นี่เลย แม้พี่ศรีสุวรรณจันยานะครับจะถูกปิดตำนานนักร้องมากกว่า10 ปีแต่ก็ยังมีนักร้องนะครับอีกหลายคนที่ยังคงเดินหน้าร้องเรียนต่อเนื่องซึ่งคนที่เป็นที่รู้จักมีทั้งหมดนะครับกันด้วยกัน5คนคนแรกก็คือนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในห้วงที่ผ่านมาเขาเดินสายร้องเรียนคนดังการเมืองมาหลายต่อหลายรายนะครับโดย1 กุมภาพันธ์ 67 ที่ผ่านมานั้นเขายื่นกกต.ขอยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคหลังศาลรัฐธรรมนูญชี้หาเสียงแก้ไขมาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองทั้งนั้นก็คงจะต้องมาจับตาดูว่าเขาจะออกมายื่นคำร้องเรียนนับพรรคการเมืองหรือคนดังนะครับการเมืองคนใดอีกหรือไม่อีกทั้งนายเรืองไกรนะครับยังบอกว่าไม่หวั่นซ้ำรอยนักร้องคนดังเพราะไม่เคยร้องเรียนมั่วซั่วยืนยัน ทำทุกอย่างตามหลักการจึงไม่ห่วงว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาเหมือนกับนักร้องเรียนคนดังพร้อมกันนั้นจากเหตุการณ์การตรวจสอบการกระทำของภาครัฐ อันมิชอบหลายกรณีทำให้นายเรืองไกรได้รับฉายาว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อีกด้วย ขณะที่นักร้องเรียนคนที่2อย่างนายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการด้านการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรที่เดินหน้าร้องปปช.สอบจริยธรรม4 สสพรรคก้าวไกลที่ร่วมเสนอชื่อแก้ไขกฎหมาย112ซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับเขาเคยยื่นคัดค้านในขณะที่มีการยื่นจดทะเบียนพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี 2561 ไปแล้วโดยขณะนั้นนายปิยบุตรแสงกนกกุลที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนื่องจากคณะนิติราษฎร์มีแนวคิดจะแก้ไขมาตรา 112 หากคณะกรรมการการเลือกตั้งรับจดทะเบียนพรรคการเมืองจะทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยต่อสถาบันซึ่งเป็นจริงตามที่เขาเคยคัดค้านตั้งแต่เริ่มต้นโดยการแก้ไขมาตรา 112 เป็นมรดกตกทอดมาถึงพรรคก้าวไกลและถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองแถมเขายังบอกด้วยว่า ยืนยันว่าไม่ซ้ำรอยพี่ศรีเพราะเป็นนักการเมืองไม่ใช่นักร้องอาชีพไม่รีดไถใครและมีคุณสมบัติส่วนตัวนะครับ มีสมบัติส่วนตัว100 ล้านนะครับ ทั้งนี้ในวันที่ 10 มกราคม 257 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องของนักร้องทั้ง3ทั้งนี้ในวันที่ 10 มกราคม 67 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องของนักร้องทั้งสองคนคือนายณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินปมขอให้ดำเนินการทนายอานนท์ไม้และรุ้งไม่ทำตามที่ศาลสั่งไว้ซึ่งคำร้องไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมาตรา 74 ขณะที่ก่อนหน้านี้ณัฐพรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะออกมายื่นคำร้องนะครับคนการเมืองอยู่เป็นประจำอีกด้วย ต่อมาคนที่ 4 นายธีรยุทธ์สุวรรณเกตอดีตทนายฟาร์ม อดีตพระพุทธอิสระยื่นกกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรค พิจารณายุบก้าวไกลหลังฟันนโยบายหาเสียง 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองโดยสาเหตุที่ทำให้นายธีรยุทธ์ออกมายื่นคำร้องโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญกล่าวหาว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลใช้สิทธิและเสรีภาพล้มล้างการปกครองนายธีรยุทธ์บอกว่ายืนยันว่าไม่มีใบสั่งมาจากใครและไม่ได้ทำเพราะอยากดังแต่ทำในฐานะนักกฎหมายต้องทำหน้าที่ตามหลักการของกฎหมายไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงเป็นทางการเมืองในช่วงที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและนักร้องคนที่ 5 นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือที่เรียกกันว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์ล่าสุดยื่นคำร้อง ยื่นหนังสือนะครับปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินศรีสุวรรณไร้อาชีพแต่ซื้อบ้านหรูเป็นนักร้องเรียนมา10 ปีไม่มีอาชีพชัดเจนไม่มีรายได้เป็นหลักเป็นแหล่งซึ่งทนายอั๋นบอกว่าผมท้าชนนายศรีสุวรรณมานานแล้วเพราะพฤติกรรมแบบนี้มองว่ากระจอกกว่าที่คิดและผมขอประกาศว่านายศรีสุวรรณจะไม่ได้กลับมาร้องเรียนได้อีกถ้ากลับมาจะกล้าหรือไม่อายหรือ นอกเหนือจากนี้ยังมีนักร้องอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นนะครับหมอ วรงค์นะครับหมอวรงค์นะครับเดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและนายอนันตชัยชัยเดชทนายฟาร์มที่ล้วนออกมาเปิดหน้าร้องสื่อไม่พักกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าภาครัฐและฝ่ายค้านนะครับต่างถูกจับตาอยู่รอบด้านดังนั้นก็คงต้องติดตามกันว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่จะตกเป็นเป้าสายตาของนักร้องเรียนนำไปสู่การตรวจสอบนะครับหาความจริงต่อไปนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเป็นการร้องเรียนแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอันนี้ทำไปเถอะครับนะครับทำไปเถอะครับยิ่งเรื่องของการร้องเรียนให้ตรวจสอบเรื่องของการทุจริตของภาครัฐอันนี้มันสมควรจะทำอย่างยิ่งและสมควรจะมีนักร้องเรียนเหล่านี้ออกมาร้องเรียนออกมาทำตามซะแต่ที่เรื่องบางเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องที่มันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะครับและมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นความจริงนักร้องเหล่านี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วยก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้หลายๆคน ไปร้องเรื่องของที่ว่าให้ยุบพรรคก้าวไกลเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันนี้นะครับ คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับและศาลรัฐธรรมนูญสำหรับผมมองว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 49 ให้หยุดการกระทำแต่หลายๆคนไปตีความว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าการกระทำพวกนั้นคือการล้มล้างการปกครองแต่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังให้เหตุผลว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญถึงต้องสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลหยุดการกระทำเพราะในการกระทำนั้นจะนำไปสู่นะครับคำว่านำไปสู่หรืออาจจะ เกิดหรืออาจจะไม่เกิดเนี่ยนะครับมันเป็นการที่บอกว่ายังไม่ได้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้กระทำความผิดนะครับถ้าใครนะครับยืนยันนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ากระทำความผิดแล้วนะครับกระทำความผิดแล้วแล้วเชื่อว่ากระทำความผิดแล้วนักร้องเรียนจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีในมาตรา112กับ คุณพิธากับพรรคก้าวไกลและทั้งหมดเพราะว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญยืนยันว่าทำผิดถูกต้องไหมว่าทำผิดคือการล้มล้างการปกครองก็ต้องดำเนินคดีเพราะการล้มล้างการปกครองนี่มันผิดมาตรา112เนี่ย112เนี่ยชัดเจนและ113อย่างชัดเจนถูกต้องหรือเปล่าครับต้องไปดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีไม่ใช่ไปร้องนะครับต้องไปแจ้งความดำเนินคดีถ้าคุณมั่นใจว่าศาลพิจารณาอย่างนั้นแต่ถ้าไม่มั่นใจว่าศาลพิจารณาอย่างนั้นแสดงว่าคุณกำลังตีความหมายผิดหรือเปล่า คุณตีความหมายผิดหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าวันที่31ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในมาตรา49นะครับมาตรา49ไม่ได้เกี่ยวนะครับเพราะมาตรา49ต้องการให้หยุดการกระทำนะครับหยุดการกระทำเพราะฉะนั้นอะไรล่ะครับเหตุผลอะไรล่ะครับนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้ใครหยุดการกระทำก็ต้องมีเหตุและผลศาลรัฐธรรมนูญก็ไล่เหตุการณ์ทั้งหมดว่าการกระทำนั้นนะครับขอให้หยุดการกระทำซะเพื่อจะไม่ให้นำไปสู่คำว่านำไปสู่กับผิดคนละประเด็นกันนะครับตีความหมายให้ถูกครับตีความหมายให้ออกครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้แล้วถามว่าวันนี้นะครับ พรรคก้าวไกลคุณพิธาจะผิดในมาตรา92หรือเปล่าก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกว่าจะผิดมาตรา92หรือเปล่าเราไปตัดสินไม่ได้ครับว่าผิดหรือไม่ผิดถูกป่ะและจะไปเอาคำพูดยืนยันเพราะว่าถ้าวันนี้นะครับคำยืนยันของศาลรัฐธรรมนูญตรงนั้นนะครับว่าเป็นการกระทำความผิดจริงต้องไปดำเนินคดีในมาตรา112เพราะมันทำความผิดแล้วถูกต้องไหมทำผิดแล้วก็ไปดำเนินคดีมาตรา112แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กระทำความผิดแต่นำไปสู่อันนี้จะดำเนินคดีในมาตรา112ไม่ได้ถูกต้องหรือเปล่าครับกฎหมายไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณกำลังจะกระทำความผิดแล้วจับเลยต้องให้กระทำความผิดก่อนแล้วถึงจะลงโทษถึงจะจับได้ถูกต้องหรือเปล่าครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ